รับสมัครนางสงกรานต์เฮ้ยแสดงว่า ต้องมีเงินรางวัลเยอะกว่ารอบนั้นแน่เลย
เอามา เอามา
เฮ้ย
ตั้นเนี่ยน่าจะสมัครนางสงกรานต์ สู้พิรุธไม่ได้หรอกนี่เหรอตั้นคู่แข่งของเรา
เออนี่เหรอคู่แข่ง
ปีนี้ชนะแน่
สภาพนี้เหรอจะชนะเราอะ
ตรงนี้ในบัวที่เขาจะรับสมัครนางสงกรานต์อะ
เฮ้ยดีเลยอะปีนี้เงินรางวัลเยอะมากเลยอะ
เอาเสื้อยัง
สีชมพูนี่เขาไม่ได้
โอเค thank you มากเลย
อันนี้อะไรอ่ะไส้กรอก
สังวาน
พวกนั้นมันเลื่อนหมดแล้ว
ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วคนอื่นเป็นเหมือนคุณหมดไหม
พวกนั้นนะคะแบบเป็นพวกไม่มีระเบียบวินัยมาสาย
เห็นไหมเขาแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วแกลีลาอยู่ได้
เร็วอุ้ย กว่าจะมา
นี่แกแต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอ
ก็ใช่ละสิ
สองคนนั้นน่ะเสร็จแล้วก็ออกมาดิเราเนี่ยจะแต่งต่อ
ยังไม่เสร็จ อ่ะแล้วสองคนนี้เสร็จยัง
ยังไม่ได้เริ่มเลยดูสภาพสิ
ถ้าวันนี้ไม่ยอมออก เราก็ทำให้มันออกไปเลยสิ
ยังไงแกกินเลยเยอะเลยจะได้สดชื่นชื่น
นี่แกเอาอะไรให้เตตั้นกิน ทำไมปากบวมแบบนี้อะเป็นไรไหมเนี่ย
แกมาช้าเห็นไหมฉันแต่งไปตั้งเยอะแหละ จนมาแย่งที่แย่งอะไรกันหมดละ
อะไรเนี่ยไม่โดนตาเลย
ไปรีบลงทะเบียนกันดีกว่า
สวยมากเลยวันนี้ที่จริงนะสวยตลอดสวยทุกปีสวยทุกงาน
แน่นอนเพราะว่าไปรีบไปลงทะเบียนก่อนไม่รู้ใครมากันแล้วบ้างเนี่ยไป
ปีที่แล้วก็สวยอยู่แล้วปีนี้ก็
สวยกว่า
ใครได้มงพูดสิ
พูดเราไงพูดเราได้มง
เลิศ
แต่มงเมียนเดียวนะ
ไม่เป็นไรตัดครึ่งกันโอเคเลิศ
ไปเลย
แบ่งลงทะเบียน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็มาลงทะเบียนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนแถวนี้ไม่ค่อยเด่นเนาะว่าไหม
สีแดงเด่นกว่าเพื่อนค่ะ
เนาะสีขาวอะไรจุด
สามสี่ สวัสดี
ค่ะ
วัยยอจะถึงปีละ เฮ้ยวันนี้ท่านประธานแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ
เพชรสวยมาก
องค์หญิงมากเลยอะค่ะท่านประธาน
กูว่าทำไมเป็นเด็กเส้นอ๋อ ก็พอเรียนนี่เอง
แหม่ เด็กเส้นก็เด็กเส้นเหอะ
อืม
พวกเราอะชนะขาดอยู่แล้ว
ใช่
โดยเฉพาะทรงผมเธอตั้น
อีกแล้ว
ใช่ไหม
ประกาศประกาศขอให้ผู้เข้าประกวด นางสงกรานต์ปีนี้เชิญมารับหมายเลขและลงทะเบียนณเดี๋ยวนี้
เฮ้ยลงทะเบียนแล้วพวกเรา
ลงทะเบียนที่ไหน
ข้างเวทีไง
ข้างเวทีเหรอ
ใช่
อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อ้าว
อ้าว
อ้าวตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าสองคนนี้ก็คนแรกกันดิ
ก็ใช่สิ
ก็มาก่อนนะคะ
มาคนแรกมาติดหมายเลข
จะเข้าแถวค่ะโอ้ยเจอ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เกินเบอร์มาก เก่งมากเลยเพื่อนฉัน มาแล้วจะบัวนี่สิ
ต้องงานงาน
เก่งมากเลยเพื่อนสาว
ขอปังปังขอปังปัง
เอาให้ผมปลอมหลุดเลยอะ
ลาด
ยังไงมันหยอกกระจายผมออกอ่ะ เขาเรียกเรา เอ๊ะลงเลย
สวยแล้ว ของงาม
อันนี้คือแรกคาถาหรือว่าใส่เรื่องใส่คาถากันเลยเหรอ
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน วันนี้นะครับคือเทศกาล วันสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย ในค่ำคืนนี้จะมีการแข่งขันเข้าประกวด นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเปิดเวทีณบัดนี้ และขอเชิญคุณหญิงจำปาให้เกียรติมาเปิดงานณบัดนี้ขอเชิญตัดริบบิ้นครับ เย้ ขอบคุณคุณหญิงมากครับผมขอประกาศให้ทราบว่ารางวัลที่หนึ่งผู้ชนะ จะได้เงินรางวัล มูลค่าหนึ่งล้านบาท และรองชนะเลิศจะได้เงินรางวัลมูลค่าห้าแสนบาท รางวัลสุดท้ายของผู้เข้าประกวดอันดับสามจะได้เงินรางวัลสามแสนบาท
เฮ้ยคนละแสน
คนละแสนห้า
แสนห้าได้เลย
และลำดับต่อไป จะเป็นการแนะนำผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับและท่านผู้ประกวดท่านแรกได้แก่นางสาวบุญสถามหามงคล เออนางสาวบุญสถามหามงคล มีชื่อเล่นว่าน้องแพรนะครับผม ดูสิครับ เดินอย่างก้าวย่างอย่างมั่นใจไม่กลัวสิ่งใดเลยและคติประจำใจของคุณคือ
แม่นะคะ ให้หนูไปเด็ดพริกสิบเม็ดแต่ว่าหนูเด็ดมาสิบเอ็ดเม็ดเพราะว่าหนูเด็ดเกินค่ะ เก่งมากตบมือตบมือ
เกิน
เก่งมาก
เด็ดอะไร
เด็ดขาด
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณน้องแพรมากนะครับโอเคครับเชิญครับ และท่านผู้ประกวดท่านต่อไปนะครับหมายเลขสอง นางสาวจันมีโถลองมูล นะโอ้โหไหว้สวยงามมากครับผมคติประจำใจของคุณคือ
คติประจำใจของดิฉันคือ วิธีการที่ทำให้เขาหันมามองคือการไอค่ะ I love you
โอ้ เด็ดมากครับเด็ดมาก
อุ้ย
ไอ
เก่งมาก
โ
โคโรนาหรือเปล่า
โควิดหรือเปล่า
อุ้ยจะดันมาดิ
อุ้ยโอ้ย
ตายตาย
ตายนะ
โอเคครับผมเชิญครับเชิญทางนี้เลยครับและผู้เข้าประกวดท่านต่อไปนางสาวรัศมีสู้คิด ครับขอฝากด้วยครับชื่อเล่นชื่อน้องอาน่านะครับคติประจำใจของคุณคือ
คติประจำใจของดิฉันก็คือ ถึงจะไม่สวยบาดตา แต่ปากหมาบาดใจค่ะ
โอ้ หมามากเอ้ยไม่ใช่คมมากครับคมมาก
ปาก
ปากหมาโอ้โห
จบแล้วเออ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ผู้เข้าประกวดทางนี้เลยครับ หมายเลขสี่ขอเชิญ นางสาวลูลาออมตอง นางสาวลูลาออมตองนะครับเธอมีชื่อเล่นว่าน้องใยบัวนะครับสวยงาม และคติประจำใจของคุณคือ
ถึงแม้ไม่ใช่คนดีแต่หน้าตาดีแน่นอนค่ะ
เยี่ยม
ดีมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับขอเสียงตบมือให้กับน้องลูลาออมตองด้วยนะครับผมหรือน้องใยบัวนั่นเอง เชิญครับผม และผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านางสาวสมศรีมีหมอน โอ้ นะครับ ยืนคุมหมอน และเธอมีชื่อเล่นว่า ไตตี้ ทรงผมเธอชอบมากเลยครับ นี่นะครับ จบแล้วที่ชื่อนามสกุลมีหมอน คติประจำใจของคุณคือ
เดี๋ยวนี้พรหมลิขิตก็สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
เลิศลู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 ไปเลยจ้า ปังมากพี่นัท
พี่นัทไม่ใครนัดอ่ะ
โอเคครับขอเชิญผู้ประกวดทางนี้เลยครับ และหมายเลขสุดท้ายหมายเลขหกนะครับขอเชิญนางสาว บุญพา มีเท โอ้โห
โอ้โหแก
เสีย
หวานเจี๊ยบ
ชื่อเล่นนะครับชื่อน้องลุตซี่
โอ้โห
ว้าว มันเที่ยวและคติประจำใจของคุณคือ
คติประจำใจนะจ๊ะตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานเมื่อยเมื่อย
ลุตซี่ถนัดตำนะครับโอเค
เด็ดเลยตำนาน
งงเลยอ่ะ เนี่ยตำนาน
นั่นแซ่บน่าดู
เชิญเลยครับผู้ประกวดท่านสุดท้าย และรอบต่อไป เป็นการแสดงความสามารถของเราผู้เข้าประกวดทั้งหกท่านนางสงกรานต์ประจำปีนี้เชิญชมณบัดนี้
แกไปขวางทางคุณหญิงจำปาเดินทำไมเดี๋ยวเสียคะแนนหมด
มองไม่เห็น
เออ ก็แล้วทำไงตอนขึ้นมาทีอ่ะ ยุ่งอะไรหนาเนี่ย
โอ้ โอ้โหบอล โอ้
ทำไม ทำไม โอ๊ย